เปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้านเรากันค่ะ ได้ลูกแฝดสุดน่ารักมาสองคนนะคะ เป็นแฝดชายแล้วก็แฝดหญิงค่ะ เพิ่งคลอดลูกเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็เห่อลูกกันมาก วันนี้คุณพ่อขอลูกมาเลี้ยงเองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
หรือว่าโทรหาพี่เลี้ยงโทรหาเขาไหม
แซกบอกว่าถ้าคลอดลูกมาแซกจะเลี้ยงเองนะคะ ก็เลยซ้อมเลี้ยงตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ แฝดคนที่หนึ่งของเราก็เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นคนที่ออกมาก่อนค่ะ ชื่อน้องโมเน่นะคะ คนนี้ออกมาก็คือร้องกรี๊ดเสียงดังมาก มี character คือชัดเจนค่ะ
นี่ต้องให้พ่อทำ
คนนี้ดูท่าทีแล้วน่าจะแสบซนซ่าแล้วก็ขี้อ้อนสุดๆ เพราะว่าเห็น character เนี่ยต่างจากอีกคนอย่างชัดเจนมากๆค่ะ โมเน่นักร้องเสียงเพี้ยนของพ่อนะคะ เสียงก็คือแสบแก้วหูแม่มาก โมเน่แปลว่าพระจันทร์นะคะทุกคน ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อโซค่ะ แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ คนนี้จะเป็นน้องชายนะคะ คนที่ออกจากท้องคนที่สองค่ะ จริงๆเขาออกจากท้องไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ทุกคนห่างกันแค่หนึ่งนาทีเอง คนนี้ตอนออกจากท้องก็ร้องดังเหมือนกันค่ะ แต่พอออกมาก็คือแบบไม่ได้ยินเสียงร้องเลย ดูเป็นเด็กที่แบบน่าจะเลี้ยงง่ายกว่าลูกสาวนะ อันนี้แบบแอบเดา แล้วก็ดูเป็นคนแบบขี้น้อยใจเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบขรึมๆเท่ๆหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้แม่เดา เพราะว่าอีกคนนึงแบบเจียวจ้าวขี้อ้อนกรีดกราดไง อีกคนนี้เขาก็จะแบบนิ่งๆ มียิ้มแอบยิ้มมีแบบความละมุน ก็คือเห็นความต่างอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าเราคลอดลูกสองคนนะมันต่างกันมาก ว่าที่คุณพ่อมือใหม่ของเราช่วงที่อยู่โรงพยาบาลสี่วันเนี่ยแซคก็เรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะ การอุ้มลูก การห่อตัวลูก การอาบน้ำลูก การดูว่าลูกเนี่ยร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแซคเขาตั้งใจที่จะแบบให้เวลาลูก แล้วก็ใช้เวลากับลูก คือเลี้ยงลูกอะพูดง่ายๆ แบบช่วงที่เราว่างเราเขาก็อยากจะเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเมย์ก็นั่งดูนั่งมองเป็นหลักนะคะ เพราะเมย์ยังเจ็บแผลผ่าคลอดมากๆเพราะว่า
ได้สองวันแล้วเหรอ
เราได้คลอดลูกสุดน่ารักออกมาตั้งสองคนแน่ แผลมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเจ็บมากเลยค่ะทุกคน แต่พอเห็นลูกเราบอกเลยว่าแบบชื่นใจอ่ะ หายเหนื่อยที่อุ้มท้องมาเหนื่อยๆ แล้วพอมาเห็นลูกแล้วมันฟินสุดนี่ขนาดพากย์เสียงไปนี่ก็ยังแบบมีความสุขมากๆเลยอะ
ไหวปะ ถ้าไม่ไปนอนได้ไหม
เห่อไม่เห่อลูกดูกันเอาเองคือแซคขอพยาบาลมาเลี้ยงลูกเองทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ
เอาจริง
คุณพ่อมือใหม่ก็คือขอบตาไป